ย่างปลาดุกตำบักหุ่ง
เพื่อนบอกว่าฝนตก ปลาดุกมา
ค่อยชั่วหน่อย
แล้วลืมใส่พริกตูทีนี้
เออ
จับเข้าไป
ว้ายเราออกมาว่า เต็มหม้ออยู่ว้าย
ตามตามตาม ย่างปลาดุกส้มตำ
โอ้เส้นหลายปวดไปจังเลย
โอ้ ย
พอดีเนาะ ใส่เข้าไปมีนมจีนผมเลย
เออ หอมกรุบพร้อม
อ่า
มีกระปุ้นพร้อม
โอ้หอมแล้ว
หอมแล้วหอมแล้ว เออคือเนี่ยเว้ยแนวนี้
แดงอะไรแล้ววะ ใส่สีผสมอาหารเนาะ
ใส่สีผสมอาหารพร้อมว้า <laughs> แซ่บ ซิมหรือยังซิมหรือยัง ให้มันนัวๆก่อนเนาะ
แซ่บ
ตำรานี่นะลีขายยาเขาว่า
ฮะ
งานลี
น้ำยา
จะไปขายยา
ว่า
เออไอ้หานี่กับขาประจับ
<laughs>
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวนี้อ่ะ
ไป เอออย่างนี้ทำขาประจำมันก็บอกว่าพี่เอาไม่ได้แล้ววันนี้หรือขายยา
ถ่ายยา
เออไม่เป็นไรหรอกหนูนี่แป๊บเดียวนะ
เออ
ไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวอ่ะ
เออ
เอ้ยขัดไม่ได้เอาก็เอาหัว
เออ
เหนียวว่าขายยาเนาะ
ผมว่าประเด็นจริง
กระเด้าบัดไหนขี้กระเด้าปั๊บขี้กระปุ้งขวด กันนี่อยู่อ่ะ
<laughs> เออให้แบบไอ้เขากินยาถ่ายเนาะ
เออเขาถ่ายยาเนาะเขาก็บอกว่าเขาถ่ายยาเสียไม่เป็นไรหนูแป๊บเดียวกัน
เออ โอ้
กระเด้ากระเด้าบาดไหนขี้พุ่งวัดวัดนี่แล้ว
ผมว่าประเด็น
เด้าปุ๊บขี้พุ่งขี้พุ่งเหม็นนี่บาดนี่หนูตดแล้วกันเป็นไหว
ใส่น้อยหนึ่งก็ได้
อะ
เออนิดหนึ่งนะ
เผ็ดพอดีป่ะ
เผ็ดพอดีแล้ว
ตัวเผ็ดทนป่ะ
อ่ากำลัง
หรือว่าจะ
จวดเออกระจวดเนี่ยอยู่ดิ
หรือว่าจะไม่นะ
ได้เอาโอเค พอแล้วพอแล้วจะได้มันสิเค็มแล้ว
เปรี้ยวพอดีป่ะเปรี้ยว
เปรี้ยวพอดีแล้ว แป้งนัวลงไปนิดนึง
หวานพอดีป่ะหวาน
พอแล้ว เอาโอเคยอกเลยบัด
อ่ะตากออกได้เลยป่ะ
ตักเลยบัดนี้ แซ่บแล้ว กินกับย่างปลาดุกพอดีแล้ว
ใครแต่คนเห็นแล้วคนในร้านยังแซ่บนะลุงนะ
อืม
อืม
คนละคำสองคำคำคำ
เดี๋ยววานนี่ก็ไม่ไม่เหลือบักหลายไปตำกันต่อ
โอ้ย
เมื่อวานตามอีกเหรอ
ไอ้ บ่ไว้ตามมื้อก่อนพุ้นตำ
ได้ตำ วันก่อน เต็มเต็มปาก
เอาปลามาบ้านเลยแล้วแล้ว
อ่าตักเลยตักเลย
ปลามาว่าง
ลุง หยิบหยิบปลาไหมเนี่ยว่านเลย ปลาเลยแกะเลย
น้อยน้อยนาก็ไป
ย่างปลาดุก อุ้ยห่วย
ไปนั่นแล้ว
แกะบัดนี้
เดี๋ยวเด้อ
แกะเลยบัดนี้ใส่กระโตก
แต่งหน้าฉากก่อน
เออ อุ้ยไข่ไข่ไข่
โอ้ไป
เอาแกะเอานี่ ติดน้ำหีบเอานี่
ได้
พูดแสดงไข่ตกไปพุ่นน่ะ นั่นนั่นนั่นเออ
โอ้ตัวแสบเลย
แซ่บเลยเนี่ย โอ้ เป็นไงวะรสชาติ เออ เทเทเททอกทอกทอกพุ่น อืมแต่แซ่บแท้วะ มะกะถินมะกะถินเนาะมัน มีไข่พร้อมพี่น้อง ลูกไข่ มะกะถินเออ วางลงวางลง จัดสากจัดสาก ของแซ่บๆโอ้ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมากินแล้ว
ข้าวปุ้นอีกข้าวปุ้นอีก อืมบาดนี้
มามาได้เวลา